สวัสดีครับ ผมเจนรงค์นะครับ เซลล์ของ SANY นะครับ วันนี้มาส่งมอบ รถขุดให้กับลูกค้านะครับ SY135C นะครับ SY135 เป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 97.4 HP นะครับ แล้วก็ 2,200 รอบนะครับ แรงบิดสูงสุด 337.6 นิวตันนะครับ ต่อ 1,600 รอบนะครับ ความจุน้ำมัน เชื้อเพลิงอยู่ที่ 240 ลิตรนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกคาวาซากินะครับ K7V นะครับ แล้วก็ control valve คาวาซากินะครับ มอเตอร์สวิงคาวาซากินะครับ มอเตอร์ตัวเดินนะครับ SANY ความเร็วในการขับเคลื่อนนะครับ 5.5 นะครับ ความเร็วหมุนรอบ 12 รอบต่อนาทีนะครับ ความกว้างตีนตะขาบ 500 มิลนะครับ โรลเลอร์บน 1 ลูกนะครับ โรลเลอร์ล่าง 7 ลูกนะครับ จำนวนลูกสูบ 4 สูบนะครับ ความสามารถในการ ไต่ชันนะครับ 70% นะครับ 35 องศา ความยาวตัวรถ ทั้งหมด 7,700
แต่มันยาวดีอะ ยาวเนี่ย